เจ้าของผู้ใช้ เฟซบุ๊ก สินีนาถพรหมรักษาได้โพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความว่าคุณภาพดีย่อมมีราคา อย่าหาแต่ของถูก อันนี้ไม่ใช่ผลงานของร้านเรานะคะ ถอดไปสงสารไป ขอไม่เอ่ยนามแล้วกันว่าไปต่อร้านไหนมา เรียนเถอะค่ะถ้าไม่ชำนาญ มีลูกค้าไปต่อขนตามา จากร้านข้างนอกในราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท และมาขอให้เราแกะออกให้ สภาพที่เห็นคือมีการติดขนตาจนเป็นก้อน ทางร้านจึงต้องใช้น้ำยาพิเศษ เพื่อล้างออกให้เป็นเวลากว่า สิบห้า นาที ส่วนสาเหตุที่เป็นแบบนี้ คาดว่าน่าจะมาจากการใช้กาวที่ไม่ได้มาตรฐาน จึงทำให้จับกันเป็นก้อนตรงขนตา ซึ่งลูกค้าอาจจะตัดสินใจทำเพราะเห็นว่าราคาไม่แพง จึงฝากไว้เป็นอุทาหรณ์สำหรับใครที่จะต่อขนตา ขอให้เลือกร้านที่ได้มาตรฐาน เพราะมันอยู่ใกล้ดวงตา ซึ่งเป็นอันตรายมากค่ะ ท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก เช่น น่าสงสารจัง ใช้กาวอะไรคะเนี่ย เจ็บแทนเลยค่ะ น่ากลัวมากเลยค่ะ